มีนักร้องปริศนามาให้นักสืบปฏิบัติหน้าที่อีกแล้วเมื่อรายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้องซีซั่น2 เปิดตัวนักร้องปริศนารายล่าสุด หน้ากากซาลาเปา
해보고 싶어요.
ผู้ใช้บทเพลงภาษาเกาหลี I Miss You ของนักร้องเสียงดีคิมวุมซู เพลงประกอบซีรีส์เรื่องฮิต Stairway to Heaven มาขับร้องจนเหล่าคณะกรรมการต่างทึ่งและชื่นชมในน้ำเสียงสุดไพเราะ
사랑했던 기억이 이 추억들이 너를 찾고 있지만
และหน้ากากซาลาเปาก็สามารถเอาชนะคู่แข่งหน้ากากหมูทอง คือหญิงรัฐาไปได้ทำให้ตอนนี้แฟนรายการยังคงต้องครุ่นคิดกันอีกต่อไปว่าเขาคือใคร ด้วยคำใบ้ที่ไม่รู้ว่าจะสับขาหลอกหรือเปล่า มีทั้งมีเชื้อชาติจีน ติดสัญญาเกาหลี สมาชิกบอยแบนด์ทำให้มีนักร้องหนุ่มตกเป็นผู้สงสัยไม่มากนัก หนุ่มคนแรกที่จะเหมือนเข้าเขาเป็นหน้ากากซาลาเปามากที่สุดนี้ไม่พ้นธัญภาคชีหรือ BKPN นักร้องคุณพ่อลูกอ่อนลูกครึ่งไทยไต้หวัน ซึ่งเคยเดบิวต์ในวงการเพลงเคป๊อปในบทบาทสมาชิกวงวิกเตอร์ นอกจากคำใบ้จะสอดคล้องกับเขาแล้ว ลูกสาวสุดน่ารักของ BKPN ยังชื่อเป่าเปาใกล้เคียงคำว่าซาลาเปาอีกต่างหาก คนที่สองนัททิวไผ่งามหรือนัททิว อีกหนึ่งหนุ่มเสียงดีที่ไม่ใช่แค่คว้าแชมป์รายการ Reality True Academy Fantasia ซีซั่น 5 เท่านั้น เขายังเป็นทั้งนักร้องดังที่เมืองไทยและเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในค่ายใหญ่ CJ Entertainment ในฐานะนักร้องเดี่ยวสุดเท่นัททิวด้วย นอกจากนั้นสาวซาร่า ณลินโฮเลอร์หนึ่งในคณะกรรมการ The Masked Singer หน้ากากนักร้องเทปนี้ ยังเอ่ยชื่อนิชคุณหรเวชกุลสมาชิกวง 2PM ผู้เป็นไอดอลสัญชาติไทยที่โด่งดังสุดๆ ในวงการบันเทิงเกาหลี แต่นิชคุณจะสามารถเคลียร์คิวสุดฮอตลัดฟ้ามาถ่ายรายการเสียงเมืองไทยเลยหรือ The Masked Singer จะเซอร์ไพรส์แฟนรายการสุดๆด้วยการ import หนุ่มไทยที่กำลังสามารถสร้างชื่อเสียงในวงการเคป๊อปอย่างเต็น NCT หรือแบมแบม GOT7 มาเป็นหน้ากากซาลาเปากันล่ะ และคุณล่ะคิดว่าหน้ากากซาลาเปาคือใคร มาตามลุ้นตามเชียร์กันใน The Masked Singer หน้ากากนักร้องทุกวันพฤหัสบดี ทางช่อง Workpoint หมายเลข 23